สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะพามาเพาะกล้าผักสลัดนะคะ ก็วันนี้ย่าจ๋าก็จะมี อันนี้เป็น butterhead นะคะย่าจ๋าจะเพาะ butterhead แล้วก็ mini cos นะคะ mini cos อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น cos เขียวนะคะ cos แล้วก็อันนี้จะเป็นผักกาดหอมอิตาลีค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะพามาเพาะด้วยกัน 4 ชนิดนะคะ วันนี้เดี๋ยวทยอยเพาะเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดกล้ามันเยอะเดี๋ยวเราจะลงไม่มีที่ปลูกนะคะย่าจ๋าก็จะทยอยเพาะเรื่อยๆ พอเดี๋ยวเพาะไปถ้าได้ลงปลูกได้สักอาทิตย์2อาทิตย์ย่าจ๋าก็จะเริ่มเพาะใหม่ จะทำเป็นรุ่นๆไป เราจะได้มีผัก กินผักขายเรื่อยๆ เป็นรุ่นๆไปนะคะ จะได้ไม่ขาดช่วง เพราะทุกครั้งที่ย่าจ๋าเพาะกล้าผักแล้วขาดช่วงก็คือ พอย่าจ๋า เพาะเยอะๆเสร็จไม่มีที่จะลง แปลงไม่พอปลูกย่าจ๋าก็ รอตัดรุ่นนี้เสร็จย่าจ๋าก็เอาลงปลูกใหม่กล้าผักรุ่นต่อไปก็จะเริ่มแก่ แล้วมันก็จะได้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอบนี้ย่าจ๋าจะทำเป็นรุ่นๆนะคะ อันนี้ย่าจ๋าจะพามาดูนะคะ อันนี้ย่าจ๋า เพาะไปอันนี้ red colon red colon นะคะเนี่ย red colon ซูมไหม red colon กล้อง ไม่ค่อยชัดนะคะย่าจ๋าก็ นะคะ red colon นะคะ ย่าจ๋าก็เพาะ red colon อันนี้ไปเนี่ยวันนี้วันที่4ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ ปัตตเวีย red ปัตตเวียนะคะ อันนี้ red ปัตตเวีย ย่าจ๋าก็เพาะไป สองสูตรด้วยกันค่ะที่ย่าจ๋าเพาะไป สูตรนี้ ย่าจ๋าใช้กระปุกเล็กนะคะกลมๆเนี่ยค่ะย่าจ๋าใช้มูลไส้เดือนที่ย่าจ๋าสั่งมานะคะเนี่ยค่ะมูลไส้เดือน เขาก็บอกว่าเป็นมูลไส้เดือนล้วนนะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งย่าจ๋าก็ไม่ได้มาผสมเลยนะคะ มูลไส้เดือนล้วนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสองกระปุกเล็กเนี่ยค่ะ สองกระปุกเล็กนี้นะคะ มูลไส้เดือนล้วนนะคะสองกระปุก ซึ่งย่าจ๋าก็สั่งมาที่วันนั้นที่ลงคลิปไปนะคะ ได้มูลไส้เดือนมาถุงแค่นี้ค่ะ ถุงประมาณโลนึง ก็มูลไส้เดือนล้วน รอบนี้ย่าจ๋าจะไม่ใช้พีชมอสนะคะ เพราะว่าวันนั้นย่าจ๋าลงคลิปไปทำวัสดุเพาะกล้าแทนพีชมอสนะคะ ซึ่งย่าจ๋า กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เป็นกล่องข้าวนะคะ ของวัสดุเหลือใช้ย่าจ๋าก็นำมาเพาะกล้าผักแบบไม่ได้เจาะก้นนะคะ ไม่ได้เจาะก้นกระถางนะคะ อันนี้ค่ะ ไม่ได้เจาะเลย ไม่ได้เจาะ อันนี้ก็ไม่ได้เจาะนะคะ เป็น เป็นกระถางเป็นกระปุกแบบไม่ได้เจาะก้นกระถางระบายน้ำนะคะและจ๋าเพาะกล้าแบบควบแน่นค่ะคือเพาะกล้าเสร็จก็ปิดฝานะคะ ซึ่งกระปุกนี้ยายจ๋าใช้วัสดุเพาะที่ยายจ๋าลงคลิปไปวันนั้นค่ะก็คือวัสดุเพาะกล้าแทนพีชมอสนะคะก็คือกล่องนี้รู้สึกว่าจะโตดีด้วยนะคะ ซึ่งมูลไส้เดือนล้วนรู้สึกว่าจะ ต้นไม่ค่อยโตเท่า เนี่ยค่ะ รู้สึกว่าต้นไม่ค่อยโตเท่าวัสดุเพาะกล้าที่ยายจ๋าทำ วันนั้นนะคะก็คือถุงนี้ค่ะที่ยายจ๋า ปรุงวัสดุเพาะกล้าที่ใช้แกลบที่หมักกับ ขี้วัวกับดิน ผสมกับขุยมะพร้าวที่ร่อนละเอียดทั้งสองอย่างนะคะร่อนละเอียดแกลบหมัก ขี้วัวกับหมัก ขุยมะพร้าวแกลบหมักขี้วัวกับดินบ้างนิดหน่อยแล้วก็ร่อนให้ละเอียดร่อนให้แบบเป็นผงมากที่สุดแล้วก็กากขุยมะพร้าวละเอียด แล้วเอามาร่อนเอาพวกใยมันออกนะคะแล้วก็ดินเก่าที่ยายจ๋าเพาะกล้าที่ยายจ๋าปลูกผักแล้วเอาไปตากแดดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะมาร่อนให้มันเป็นละเอียด สูตรนี้ก็คือ ดินร่อนละเอียด ถ้าใครมีดินถุงก็ใช้ได้นะคะดินถุงซื้อมาหรือว่าดินหน้าดินใครที่มีบ้านที่บ้านมีดินร่วนนะคะแต่เอามาร่อนให้ละเอียดหน่อยนะคะเพราะว่าเมล็ดผักเขาเล็กค่ะเมล็ดผักสลัดเขาเล็กเล็กแล้วทีนี้ถ้าเกิดดินไม่ละเอียดเดี๋ยวมันจะโตไม่ค่อยดีนะคะมันงอกไม่ค่อยได้นะคะอันนี้ก็จะใช้ขุยมะพร้าวร่อนละเอียด2ส่วนนะคะ แล้วก็ดินร่อนละเอียดอีกดินอะไรก็ได้ร่อนละเอียดอีก1ส่วน แล้วก็แกลบที่หมักกับขี้วัวให้มันเป็นแกลบเก่าแล้วซึ่งกำลังเริ่มจะย่อยแล้ว หมักกับขี้วัวหมักกับดินนะคะละเอียดแล้วเราก็มาร่อนให้มันละเอียดอีก1ส่วนสรุปแล้วก็คือ ขุยมะพร้าวร่อนละเอียด2ส่วน ดินร่อนละเอียด1ส่วน แล้วก็ แกลบหมักที่เป็นแกลบเก่า หมักไว้กับขี้วัวกับดินไว้นานแล้วอีก1ส่วนนะคะหรือว่าใครจะใช้แกลบเก่าอย่างเดียวก็ได้นะคะแล้วเอามาร่อนหน่อยให้มันเป็นผงๆนะคะ หรือใครไม่มีแกลบก็ไม่เป็นไรค่ะรอบนี้เจ๊จ๋าก็เพิ่งจะทำครั้งแรกเหมือนกันส่วนมากเจ๊จ๋าจะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ร่อนกับ แต่ทุกรอบมีพีชมอสแต่รอบนี้ไม่มีพีชมอสนะคะแต่ว่าเนื้อดินเนื้อปุ๋ยเนื้อดินเขาเหมือนพีชมอสเลยนะคะชุ่มชื้นร่วนโป่งนุ่มนะคะ รู้สึกว่ากล้าโตดีเลยนะคะอันเนี้ยที่ปลูกด้วย วัสดุเพาะที่ยายจ๋าทำขึ้นมาแล้วก็อันนี้มูลไส้เดือนล้วนๆค่ะ ต้นไม่ค่อยโตนะคะ ปลูกเพาะพร้อมกันค่ะเจ๊จ๋าทดลองดูแล้วว่าโอเคนะคะได้ผล มูลไส้เดือนล้วนมันก็ดีนะคะแต่ว่ารู้สึกว่า เขาจะต้นเล็กไปหน่อยแต่ก็โตค่ะเดี๋ยวก็โต แบบอันนี้เพิ่งจะ4 วันเดี๋ยวประมาณ7 วันย่าจ๋าก็จะย้ายหรือว่าอาจจะย้ายก่อนก็ได้เดี๋ยวย่าจ๋าดูก่อนนะคะ รอให้เม็ดอื่นๆมันโตก่อนวันนี้ย่าจ๋าจะมาเพาะ กล้า4 ชนิดนี้นะคะ มี mini cos นะคะ mini cos butterhead ผักกาดหอมอิตาลี แล้วก็ cos นะคะ cos เขียว ค่ะ4 อย่าง ย่าจ๋าก็จะเพาะ4 อย่างนี้นะคะ ก่อน แล้วก็ย่าจ๋าจะใช้ดินพีชมอสที่ย่าจ๋าผสมเองเนี่ยค่ะ สัก2 อย่างนะคะแล้วก็ดิน แล้วก็เอามูลไส้เดือนผสมกับวัสดุเพาะกล้าที่ย่าจ๋าทำขึ้นมานะคะอันนี้วัสดุที่ย่าจ๋าทำขึ้นมานะแล้วอันนี้ มีผสมวัสดุเพาะ1 ต่อ 1ค่ะมีมูลไส้เดือนแบบนี้นะคะมูลไส้เดือนถุงนี้แหละ1 ส่วน ย่าจ๋าก็ใช้กระปุกนี้แหละค่ะตวงวัด1 ส่วนแล้วก็พีชมอสที่วัสดุเพาะที่ย่าจ๋าทำขึ้นมาอีก1 ส่วนนะคะ1 ต่อ 1มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ย่าจ๋าจะลองสูตรนี้ดู ว่ามันจะงามเหมือนกันไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าสูตรนี้ผสมกับมูลไส้เดือนแล้วงามต้นโตเหมือนกระปุกนี้นะคะก็แสดงว่าวัสดุเพาะที่ย่าจ๋าทำน่ะมันโอเค ก็ไม่ต้องซื้อมูลไส้เดือน ให้เปลืองตังค์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมูลไส้เดือนเราก็จะมีเดี๋ยวย่าจ๋าจะเลี้ยงไส้เดือนด้วยนะคะมูลไส้เดือนเขาก็สวยนะคะนี่ค่ะ สวยอยู่แต่ว่าเราก็ต้องซื้อนะคะมันก็ไม่อยากให้เกิดต้นทุนแต่อันนี้ ย่าจ๋าก็เลยจะลองดูว่า วัสดุเพาะกล้าที่ย่าจ๋าทำขึ้นมาเองกับมูลไส้เดือน1 ต่อ 1ผสมกันแล้วย่าจ๋าก็จะเอามาเพาะนะคะ มาเพาะกล้า2 อย่างค่ะแยกกัน อย่างละ2 กระปุกนะคะอย่างละ2 กระปุกเดี๋ยวเรามาดูกันนะถ้าเกิดว่า ทั้ง2 อย่างงามพอกันดินทั้ง2 อย่างงามพอกันย่าจ๋าก็จะไม่ซื้อมูลไส้เดือนมาผสมแล้วค่ะ ก็จะเอาแค่ที่ย่าจ๋าทำขึ้นมาซื้อแค่ขุยมะพร้าว กับแกะหมักที่ย่าจ๋ามีนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะหมักแกะไปเยอะๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าขอตัว เอาวัสดุเพาะใส่กระปุกก่อนนะคะเนี่ยย่าจ๋าจะใส่กระปุกก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาแกะซองนี้ให้ดู ค่ะเดี๋ยวรอชมกันนะคะ นี่ค่ะ ย่าจ๋าก็ได้เตรียมวัสดุเพาะใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่เหลี่ยมนี้นะคะกล่องสี่เหลี่ยมนี้เป็นวัสดุเพาะที่ย่าจ๋าทำขึ้นมานะคะ อันนี้ก็กล่องกลมใหญ่นี้ก็เป็นวัสดุเพาะที่ย่าจ๋าทำขึ้นมา แทนพีชมอสนะคะ ก็มีทำให้ดินเขาเสมอเสมอกันหน่อยไม่ต้องใส่เต็มค่ะเพราะว่ามันจะอยู่ในนี้แค่ 7 วันถึง 10 วันได้ค่ะ อยู่ในนี้ แล้วจะย้ายลง ถาด เพาะกล้านะคะ อันนี้ย่าจ๋าก็แต่ส่วน 2 กระปุกนี้ ย่าจ๋า วัสดุเพาะที่ย่าจ๋าทำขึ้นมาแล้วก็ผสมกับมูลไส้เดือนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ วัสดุเพาะผสมกับมูลไส้เดือนย่าจ๋าทำเป็น2 อันนะคะ ซึ่ง ก็ทำให้ ดินเข้าเสมอเสมอกันหน่อยนะคะ เกลี่ยให้เรียบๆเสมอเสมอกันหน่อย จะได้ไม่เป็นหลุม ที่จริงก็ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็เอาน้ำมาฉีดนะคะ ก่อนที่เราจะเพาะกล้าแล้วก็ฉีดน้ำพรมน้ำใช้ป๊อกกี้ฉีดนะคะ ฉีดพรมให้ชุ่มก่อน เพราะว่าถ้าเราโรยเมล็ดลงไปแล้วเมล็ดเขาเล็กนะคะผักสลัดแล้วเขาจะจมลงไปลึก เดี๋ยวเขาจะ งอกไม่ดีนะคะ งอกขึ้นมายากค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันพรมน้ำให้ชุ่มไปก่อน ใช้ป๊อกกี้ฉีด ให้ชุ่มไปก่อนนะคะ ฉีดป๊อกกี้มากก็เมื่อยมือ มันฉีด มันแน่น มันกดยาก นะคะ ก็พรมลงไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ วัสดุจ้าจ๋าก็ไม่ได้เจาะก้นนะคะ ทุกอันทุกกล่องทุกกระปุกทุกกล่องนะคะจ้าจ๋าไม่ได้เจาะก้น ไม่ได้เจาะก้นกล่อง นี่ก็ขยับให้ ก็ให้ดินเขาเสมอกันหน่อย โอ้ อันนี้มือย่าจ๋าเปียกแล้วทีนี้จะทำยังไงเดี๋ยวหาผ้าเช็ดก่อน เพราะว่าถ้ามือเปียกแล้วไปจับเมล็ดผักแล้วมันติดมือนะคะ อันนี้ย่าจ๋าก็จะเพาะ อะไรนะ ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ ดูในรูปเขาต้นใหญ่กอสวยนะคะย่าจ๋าเพิ่งจะปลูกครั้งแรกเหมือนกันค่ะผักกาดหอมอิตาลีลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง อู้เยอะเม็ดเยอะไม่หมดแน่เลย ย่าจ๋าเพาะไม่หมดเดี๋ยวแบ่งเพาะ เม็ดเยอะมากดูดิได้เยอะค่ะ แต่ว่ามันก็ราคาแพงนะคะ เม็ดเยอะก็สมราคาแล้วค่ะเพราะว่าหลายตังค์เหมือนกันห่อเนี้ย จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ สั่งมาก็ 2 ถุงก็ ค่าส่งด้วย ก็100 กว่านู่นแหละค่ะ เดี๋ยวทยอยเพาะนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ ทยอยเพาะเราจะเพาะหมดทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเอาแค่นี้ก่อน ลองดูก่อน ค่ะแล้วก็ โรยเมล็ดลงไปเลยย่าจ๋าว่ากลัวกระปุกมันจะเล็กแล้วทีนี้พอเวลาเราเพาะกล้าเยอะๆเดี๋ยวมันจะอัดกันแน่นมากเกินไป นะคะโรยให้ทั่วๆนะคะ หูเยอะนะเนี่ย เพราะว่ากระปุกย่าจ๋ากะว่ากระปุกเดียวคงจะหมด แต่ คงจะหมดซองอ่ะย่าจ๋ากะอย่างนี้เลยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพาะได้อีกนะคะย่าจ๋ารอบนี้ย่าจ๋าจะเวียนกันให้ผักมีหมุนเวียนไป แบบ มีออกสู่ตลาดเรื่อยๆนะคะถ้ามีลูกค้าสั่งเข้ามาก็จะมีผักให้กินได้ตลอด ถึงเราพื้นที่น้อยแต่เราก็มาบริหารจัดการ ลองดูนะคะว่า มันจะทำได้ไหมย่าจ๋าอยากลองดูก่อนที่จะไปลงมือทำจริงที่ต่างจังหวัดนะคะ คือพื้นที่ไม่เยอะย่าจ๋าจะทำให้มีผักหมุนเวียนแต่ที่จะไปปลูกที่ต่างจังหวัดย่าจ๋ากะว่า จะพยายามคือ ทำไม้ยืนต้นไม้ป่า แล้วก็มีผัก รายได้รายวันเกิดขึ้น รายได้รายเดือน รายอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะก็ถือว่าเยอะนะคะย่าจ๋าจะเอาคืนไว้ในถุงบ้างนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแน่นเกิน และย่าจ๋าปลูกครั้งแรกด้วยก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงค่ะยังแต่คงไม่ต่างกับสลัดหรอกค่ะ คงจะเหมือนกันเพราะวิธีการเพาะกล้า ที่เขาบอกมาก็เหมือนกัน นะคะ ก็เอาคืนถุงนะคะ ร่วงลงไปในกล่องก็ไม่เป็นไร ก็ให้เขาไปเกิดในนี้แหละ ที่เหลือแล้วก็คืนถุงเดี๋ยวเอาไป ถ้าเราปลูกไม่หมดแบบนี้นะคะปกติย่าจ๋าเทดำหมดถุงเลยปลูกอะไรก็ช่างย่าจ๋าจะเพาะเยอะ เพาะอะไรก็ช่างย่าจ๋าเพาะแบบคือถุงหนึ่งย่าจ๋าเทหมดครั้งเดียวแต่รอบนี้เหลือนะคะเหลือเกินครึ่งอีก เดี๋ยว ถ้าเราเหลือแบบนี้เราก็ไปเก็บเข้าตู้เย็น ช่องธรรมดานะคะช่องแช่ผักธรรมดาปลูกได้อีกค่ะ ย่าจ๋าก็ใส่ในนี้ไว้นะคะผักกาดหอมอิตาลีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอามือแตะเบาๆก่อนนะคะให้เมล็ดเขาไอ้นี่หน่อย มันจะได้ไม่กระเด็น จะได้ไม่กระเด็นโหแต่เม็ดเขาเยอะซ้อนกันเยอะมากเลยย่าจ๋าไม่มั่นใจแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทดลองเลย ทดลองเลยนะคะ มีเม็ดมันอยู่บนขอบด้วย มีเม็ดอยู่บนขอบกระบะด้วยลงไป แล้วเราก็ พ่นน้ำอย่างนี้ค่ะ ฉีดน้ำ ฉีดฟอกกี้นะคะให้ชุ่มๆชุ่มๆแต่ไม่ใช่ถึงกับขังในก้นนะคะเราจะลดอย่างเงี้ยค่ะ นะคะฉีดให้ชุ่มๆแบบนี้ ชุ่มๆชุ่มๆ แล้วก็ ปิดฝานะคะ แบบไม่ได้เจาะก้นนะคะปิดฝาควบแน่นไว้ค่ะ แล้วจ๋าจะเพาะแบบควบแน่น ปิดฝาไว้แบบนี้ ก็คือเนี่ยค่ะน้ำก็จะประมาณชุ่มๆแบบนี้ปิดฝาควบแน่นไว้แบบนี้นะคะติดเป็นหนึ่งอย่างละ ในนี้ย่าจ๋าก็จะมาเพาะ อันนี้ เป็น butterhead นะคะ butterhead ก็จะมาแบบนี้ ย่าจ๋าก็สั่งซื้อมาเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ butterhead แบบนี้นะคะ butterhead อันนี้ค่ะ butterhead ย่าจ๋าก็ตาไม่ค่อยดีนะคะมองไม่ค่อยเห็น ตัวเล็กๆมากๆย่าจ๋าจะมองไม่เห็นสายตายาวแล้วค่ะย่าจ๋า อายุเยอะแล้วเนาะแก่แล้วก็อย่างนี้แหละสายตาก็จะยาว แต่ย่าจ๋าว่า butterhead เพราะอันนี้ดีกว่า หรือมันจะเหมือนกัน ย่าจ๋าว่า butterhead เพราะ อันนี้ดีกว่า butterhead อันนี้เป็น cos ดีกว่า cos นะคะ อันนี้ butterhead นะคะ butterhead เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะเอา เทใส่เลยค่ะอันนี้เทหมดฟองเลย เพราะว่า ไม่ได้เยอะมากนะคะย่าจ๋าเคยเพาะแล้ว ประมาณนี้ค่ะกระปุกเนี้ยรับไหว นะคะ เทออกมาให้หมดเสียดายนะคะ เสียดาย แต่อันนี้จะเป็น ดิน ผสมปลูกที่ย่าจ๋า ผสมแทนพิษมอสนะคะคือเป็นวัสดุเพาะกล้าแทนพิษมอสที่ย่าจ๋าทำขึ้นมาผสมกับมูลไส้เดือนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น วัสดุเพาะที่ย่าจ๋าทำขึ้นมาอย่างเดียวนะคะไม่ได้ผสมสองกระปุกนี้นะคะ เป็น butterhead ค่ะย่าจ๋าก็จะโรยลงไปเลยเหมือนกันค่ะ หว่านลงไปเลย มือเปียกค่ะมือเปียก มือเปียกก็จะเป็นแบบนี้ติดมือย่าจ๋าลืมเช็ดเมื่อกี้ พอฉีดกับขวดฟอกกี้แล้วก็ ลืมเช็ดมือ ค่ะมันก็ไม่เยอะนะคะ อันนี้ย่าจ๋าก็ไม่ได้แพงมากนะคะก็พอซื้อปลูกอยู่แต่ละรอบหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งก็ได้อยู่ค่ะ แปลงหนึ่งหรือสองแปลงเดี๋ยวต้องลองดูนะคะ จะโรยไปให้ทั่วๆเลยนะคะพยายามจะให้มันเกยกันเม็ดมันเกยกันอยู่ข้างบนเดี๋ยวมันจะงอกยากก็ พยายามก็เกลี่ยๆให้มันออกหน่อยนะคะถ้าทำได้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรากเขาก็ชอนชัย ไปเวลาแยกก้าก็จะยากนิดนึงแค่นั้นเองก็ไม่เป็นไรใช้เวลานิดหน่อย ค่ะแค่นี้ กดลงนิดหน่อย ต้นเขาจะได้ไม่ลอยมากนะคะ เขาจะได้ออกมาสมบูรณ์หน่อย ย่าจ๋าก็ไม่ค่อยอยากกดเท่าไหร่พอนี้มันก็เปียกไม่เป็นไรค่ะไม่กดก็ได้กดก็ได้ไม่กดก็ได้แล้วก็ฉีดนะคะพรมน้ำเนี่ยค่ะดูขอบน้ำเขาจะซึมลงมา บ้างนะคะแต่ไม่ให้ซึมถึงก้นกระปุกนะคะ ก็ให้ซึมแค่ให้มันลงมาว่ารู้ว่าเราพรมให้เปียกให้ชุ่มแค่นั้นเอง เดี๋ยวขุยมะพร้าวกับดินที่อยู่ในนี้วัสดุเพาะเขาก็จะ ดูดซึมน้ำนะคะทำให้เม็ดบวมแล้วก็งอกขึ้นมาในที่สุดนะคะ เพราะว่าเราควบแน่นความชื้นก็ยังอยู่นะคะเนี่ยค่ะแค่นี้ แล้วเราก็ปิดฝาอันนี้จะเป็น butterhead แม่จ๋าก็จะเอาถุงเนี่ยค่ะ ถุงของเขานี่แหละ ใส่ไว้ คือ butterhead จะเดี๋ยวหาเทปมาแปะย่าจ๋าจะทำป้ายอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาเมจิกเขียนก่อนไม่มีปากกาเคมีเขียนนะคะตอนนี้ อันนี้จะแยกไว้ และอันนี้อีกแม่ ค่ะก็ทำเหมือนกันค่ะอันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันเลยอันนี้คอร์สนะคะคอร์ส อันนี้ใช้ เดี๋ยวจะจ่ายเช็ดมือก่อน อันนี้คอร์ส อันนี้คอร์สนี่คอร์ส เดี๋ยวจ๋าก็จะ เพาะใส่กล่องนี้นะคะคอร์ส จ๋าก็จะเทออกมาหมดเลย นี่กระดุนเสียดายนะยายจ๋ายิ่งเป็นคนเสียดายเม็ดผักอยู่นิดๆหน่อยๆยายจ๋าก็ นะคะแล้วก็ทำเหมือนกันค่ะ โรยลงไปให้ทั่วเลย โรยลงไปให้ทั่วๆ เม็ดเขาเล็กค่ะผักสลัดเม็ดเขาจะเล็ก แล้วก็ เนี่ยค่ะแมงวัน มาตอมอะไรนักหนาเนี่ย นะคะแล้วก็โรยลงไปให้ทั่วๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากเจ๊จ๋าเพาะกล้าผักสลัดเจ๊จ๋าจะทำแบบเพาะใส่กระปุกควบแน่นอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าถ้าไปโรยใส่กระถางเจ๊จ๋าก็ ไปตั้งไว้บางที หอยค่ะหอยทาก มันเคยแล้วค่ะกำลังงอกเหมือนกัน แล้วหอยทากเขาก็มากินหมด มันก็เลยแบบว่าถ้าเราเพาะแบบเนี้ย แล้วเราเอาไปลง ถาดพอได้สัก7 วัน 5 วัน 7 วันเราเอาไปลงถาดหลุมนะคะ คือโอกาสรอดเขามีเยอะ อัตรารอดสูงค่ะ รอดจากหอยทากนะคะสูง เดี๋ยวจะก็เนี่ยค่ะอันนี้ก็นี่นะคะอันนี้คอ โอ้ปิวมานี่เลยเหรอ ดูสิ เนี่ยปิวมาจะได้แล้วต้องเก็บให้หมด เนี่ยค่ะบางทีก้าผักมันรวมกันมันกระเด็นไปใส่กันยายจ๋าก็จำไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเราก็พรมน้ำเหมือนกันค่ะทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะคะว่า อัตราการงอกของ วัสดุเพาะของยายจ๋ากับวัสดุเพาะผสมกับมูลไส้เดือนอันไหนเขาจะงอกดีกว่ากันหรือว่าจะงอกงามเหมือนกันถ้างอกงามเหมือนกันยายจ๋าก็ ไม่จำเป็นต้องซื้อมูลไส้เดือนมาผสมแล้วค่ะ ยายจ๋าก็ทำแบบนี้ ผมประมาณนี้ค่ะชุ่มชื้นนิดหน่อยยายจ๋าก็จะปิดฝาอันนี้ยายจ๋าไม่ได้เขียนอันนี้มันเป็นอันเก่าที่ยายจ๋าเพาะไปแล้วมันเป็นคอสแดงกับกรีนโอ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เขียนไว้เดี๋ยวยายจ๋าก็จะเอาซองเนี้ยค่ะวางไว้เลย เดี๋ยวหาอะไรมาปิดนะคะ ทับไว้อย่างนี้ อันนี้คือเป็นวัสดุปลูกชนิดเดียวกัน อันนี้ไปไหน วัสดุปลูกชนิดเดียวกัน อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะวางอย่างนี้วัสดุปลูกชนิดเดียวกันแต่ผักคนละชนิด อันนี้เป็น mini cos แต่ส่วนนี้ อันนี้เป็น butterhead อันนี้ mini cos นะคะเดี๋ยวยายจ๋าก็เพาะเหมือนกันนี่นะคะ mini cos เดี๋ยวยายจ๋าทำเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น mini cos นะคะยายจ๋าโรยเมล็ดลงไปแล้ว mini cos อันนี้ไม่รู้เมล็ดอะไรร่วงมาเดี๋ยวยายจ๋าก็เก็บใส่เลยไปปนกันอยู่ในนี้แหละแล้วเราก็พรมน้ำเหมือนเดิมค่ะอันนี้จะเป็นกระปุกเล็กค่ะแล้วก็พรมน้ำลงไป ให้เขา ชุ่มๆนะคะชุ่มฉ่ำนะคะชุ่มแต่ไม่แฉะนะคะ ชุ่มชื้นแต่ไม่แฉะ เพราะว่าเราต้องรดแบบนี้ค่ะ เช้าเย็นทุกวัน เราก็ใช้ป๊อกกี้ฉีดพ่นอย่างนี้ค่ะ มันก็อาจจะเม็ดมันอาจจะทับกันบ้างนะคะเพราะว่า มันเยอะแต่ว่ายายจ๋าก็ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมา รากเขาก็จะพันกันนิดนึงแล้วก็ปิดฝาค่ะ โอ้ยอันนี้เม็ดมันอยู่ตรงนี้ เสียดาย เสียดายเสียดาย เสียดายมันลงไปอยู่ในนี้ เม็ดเดียวก็เสียดายค่ะ เม็ดเดียวเม็ดหนึ่งก็หนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวเราก็ฉีดลงไป เดี๋ยวเราก็ปิดฝา ควบแน่นค่ะ อันนี้วัสดุเพาะแบบเดียวกันผสมมูลไส้เดือนนะคะกระปุกเล็ก ผสมมูลไส้เดือนค่ะกระปุกเล็ก เดี๋ยวเมล็ด มินิคอสเหลืออีกน่าจะได้สักกระปุกหนึ่งเดี๋ยวย่าจ๋า ใส่ดินอีกกระปุกหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะเวลาเราโรยเมล็ดลงไปแล้วก็เอามือแตะเบาๆนะคะแตะเบาๆไม่ได้ว่ากดนะคะแตะคือให้เม็ดเขา อยู่กับที่นิดหน่อยพอเวลาเราพ่นสเปรย์บ็อกกี้ลงไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะได้ไม่กระเด็นไปทั่วนะคะ แตะนิดหน่อยแตะเบาๆค่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราไม่แตะเลยอ่ะมันเวลาเราฉีดอ่ะบางทีมันก็กระเด็นไปทั่วไปกองกันนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะคะ แล้วรากเขาก็จะลงได้ดีนะคะ เนี่ยเม็ดมันอยู่ข้างๆก็มีเห็นไหม คือกระปุกมันเขาเล็กนะคะ ไม่เป็นไรยายจ๋าเพาะใส่กระปุกแบบนี้มาตลอดเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นกระปุกที่3นะคะของมินิคอสยายจ๋าใช้วัสดุ เพาะกล้าแทนพีชมอสของยายจ๋านะคะอันเนี้ย มินิคอส จำไว้เลยว่ามินิคอส2กระปุก ใช้มูลไส้เดือนกับวัสดุ เพาะอันนี้รู้สึกฝาจะไม่ค่อยจะดีไงไม่ใช่ฝามันฟังหน่อย อย่างนี้นะคะ อันนี้วัสดุปลูกวัสดุเพาะกล้าของยายจ๋าไม่ได้ผสมมูลไส้เดือน แต่มันเป็นมินิคอสทั้ง3กระปุกเลยนะคะ ค่ะวันนี้ยายจ๋าก็พามา เพาะกล้าชวนมาเพาะกล้าผักสลัด3ชนิดนะคะมี มินิคอส3กระปุกแล้วก็มีผักกาดหอมอิตาลีแล้วก็มี คอส แล้วก็มี butterhead นะคะ3อย่างใช้วัสดุ ผสมหนึ่งอย่างแล้วก็แบบว่าวัสดุเพาะกล้าของยายจ๋า ที่ยายจ๋าทำขึ้นอย่างหนึ่งก็คือมี2ชนิดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอันไหนมันจะงามกว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจ๋าจะเอาไปให้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็ ขอจบการพาเพาะกล้าผักสลัดเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะช่องจ้าจ๋าพาปลูกค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ รับ ชมติดตามย่าจ๋าชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้ดูนะคะว่าจะงอกไหมพรุ่งนี้นะคะ